ลุยพาชิวมาแล้วครับ กินเล่นเที่ยวก็ว่ากันไป
สวัสดีครับวันนี้ลุยพาชิวนะครับ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบลำตัวเนื้อจระเข้นะครับแช่แข็ง ตามมาลัยนะครับ นี่แข็งโป๊กเลยนะครับเย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะมาพามาทำ เมนูอะไรนะครับ ติดตามนะครับ ครับผมเสร็จแล้วครับผัดเผ็ดจระเข้ครับ ลุยพาชิวนะครับ ผัดเผ็ดจระเข้ เสร็จเรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับลุยพาชิว กินเล่นเที่ยว สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ลุยพาชิวนะครับ พามาทำเนื้อจระเข้ผัดเผ็ดนะครับ อันนี้ก็เนื้อจระเข้นะครับที่เราหั่นเป็นชิ้นไว้แล้วนะครับ พริกแกงนะครับ ตะไคร้นะครับ พริกหยวก ซอยนะครับ กระชายซอยนะครับ มะเขือ เจ้าพระยานะครับซอยแล้วนะครับ ผักกะเพรานะครับ เม็ดพริกไทยครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรา มาลงมือผัด กันได้เลยครับ ครับผม เริ่มผัดกันได้เลยนะครับก็ใส่น้ำมันไปก่อนนะครับ ต่อไปก็ใส่พริกแกงเลยนะครับ พริกแกงก็เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่เนื้อจระเข้ไปเลยนะครับ ต่อไปก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะครับ ครับผมพอผัดได้ที่ก็เริ่มใส่พริกไทยเม็ดเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นกระชายนะครับ ซอยไปแล้วนะครับ ต่อไปก็มะเขือเจ้าพระยานะครับ ก็ใบมะกรูดใส่ลงไปเลยครับ ผมใส่ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ใส่พริกซอยนะครับ พริกหยวกซอยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพรานะครับ ผมเสร็จแล้วก็จะเริ่มปรุงกันเลยนะครับ เริ่มจากซอสหอยนางรมนะครับหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ผงปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลนะครับหนึ่งช้อน ผงชูรสนะครับประมาณนิดนึง แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชิมไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ ความอร่อยที่ต้องการนะครับ นี่ก็ ชิมไปปรุงไปนะครับ อ่าเดี๋ยวชิมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าจะเพิ่มเติมอะไรอีก ครับผมชิมแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ตามนี้เลยครับ ครับผมเป็นอันเสร็จครับ ปิดแก๊สได้ครับ ผมเสร็จแล้วนะครับ ตักใส่จานแล้ว ได้เลยนะครับ ร้อนๆครับ เสร็จแล้วนะครับ เนื้อจระเข้ผัดเผ็ด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตาม ลุยพาชิวนะครับ กินเล่นเที่ยว สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ